สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องPANKANOKเองนะครับ
ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องPANKANOKด้วยนะครับส่วนนี้เราก็อยู่กับกาฟิล
กาฟิลไหนครับเน่ทุกคน
ครับ
กาฟิลอยู่ที่สูงเลยฮะ วันนี้พี่หนกจะพาเราไปดูอะไรครับผม
วันนี้เราจะมาพามาดูนี่ครับ มาเลย
เอ๊ะPANKANOKหายไปไหนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ
มาที่โรงพยาบาลเลยฮะ
โรงโรงพยาบาลเหรอครับ เห็นแล้วนะครับ
กำลังไปที่โรงพยาบาล
โอ้โห นี่มันเป็น station ใหม่ของPANKANOKนะครับ หลังจากที่เขาทำทางรถไฟวันนี้เขาทำโรงพยาบาลด้วย
ป๊าป๊าลองดูดีๆป๊าป๊าลองอ่ะนี่ไงป๊าป๊าลองดูตรงนี้ดีๆตรงนี้ตรงนี้
ไหนครับ เฮ้ย ที่สับรางรถไฟหรือเปล่า
ไม่ใช่อีกอันเดินไปหน้าๆอีกนิดนึง
อันนึงอะ
เนี่ย
อันนี้คืออะไรวะ
ที่ค่ะ
ที่ข้าม อ๋อ ที่ข้ามทางรถไฟ ขอเสียงหน่อย ติ้ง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 หน่อย
นิ่ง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 
อ๋อ รถไฟมาเลย โอ้ข้ามไปเลยนะ โอ้อารถไฟชนอ่าไม่ใช่
วันนี้อันนี้ถ้าไม่มีรถไฟก็ประมาณนี้ค่ะ
อุ้ย พังไปหมดแล้วฮะทำไมมันพังฮะ อ๋อ ระเบิดมาแล้วฮะ
เปล่าเปล่าเปล่า
อืมกาฟิลใส่ชุดดำไปเที่ยวไหนครับ
ไม่รู้ฮะกาฟิลไปไปป๊าป๊ากาฟิลใส่ชุดดำไปเที่ยวไหน
อะไรนี่ทำไมสีดำอ่ะ
ทำไมทำไมวันนี้ใส่ชุดดำเนี่ย
อ๋อกาฟิลใส่ชุด netherite เหรอ
เฮ้ยม้าอยู่ในน้ำอ่ะพี่นก
อะไรนะ
ป๊าป๊าเห็นม้าอยู่ในน้
อันนี้มันมาอันนี้มันมาละ อันนี้มันอันนี้อะไรนะลามะลามะเออลามะลามะ
ำลามะลุยน้ำเหรอ
เอ พี ซี นะฮะ เอ็น พี ซี ของ
ตลกว่าใครพามาในน้ำมันเนี่ย มันเดินได้เหรอ เดี๋ยวป๊าป๊าลองเดินนี่มันเดินได้จริงป่ะอ้าวมันลึกอ่ะ แล้วทำไมมันมาเดินอ่ะ มันลอยอยู่อ่ะพี่นก
ป๊าป๊าป๊าลองกดลองกดขึ้นดิกดขึ้นแล้วมันจะลอย
ตลกว่าทำไมมันลอยในน้ำได้วะ
ก็แค่กดโดดก็แค่กดนี่ไงกดขึ้น
ไม่ใช่ มันลอยอยู่ในน้ำอะลามะ มันไม่ใช่ตัวคนน่ะ ไม่ใช่คนบังคับอ่ะ ตลกว่า
เอ็งมานี่
อือหือ
อะไร
พาไปดูในห้องหน่อยเหรอ
ใช่ใช่
ไปไปเชิญเปิดประตูหน่อยครับ โอเค ไปดูกันนะครับ ว่าบนพี่นกขอทำ
อันนี้ก็จะ
โรงพยาบาลมีอะไรบ้างเฮ้ยมีห้องดับจิตด้วยเหรอ ห้องดับจิต อืม โอ้โห น่ากลัวไม่อยากเข้าไปเลยครับ โอ้ อันนี้เป็นช่องเก็บศพเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมพี่หนกรู้ว่า
กาฟิลเป็นคนบอก
เหรอ
อืม
กาฟิวให้สร้างเหรอ
ใช่ฮะกาฟิลเป็นคนคิดว่าจะสร้างโรงพยาบาลฮะ
แล้วนี่คืออะไรฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ
แต่ตอนนั้นผมพูดว่า
อันนี้คืออะไรเนี่ยที่มันวางอยู่กับบนโต๊ะอ่ะ
เป็นคู่มือของหมอฮะแบบผ่าตัดอะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็น้คนไข้
โอ เป็นเป็นเป็นเครื่องมือผ่าตัด
พอตัด ศพพอตัดศพ้
โอ มีการชันสูตรศพด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อน่ากลัวจังเลยทำไมเด็กพวกนี้ถึงสร้างโรงพยาบาลแล้วก็มีห้องดับจิตด้วยออกไปดีกว่า ในห้องผู้ป่วยอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้แต่แต่จริงผมว่านะยิ่งสร้างอะไรยิ่งมีไอ้ยิ่งมีที่เล่นเยอะขึ้นนั้นเนี่ยผมว่า
แล้วไหนห้องผู้ป่วยอ่ะนี่ห้องผู้ป่วยเหรอ
ใช่
โอ้นี่ก็ดีหน่อยนะแต่อยู่ใกล้ห้องดับจิตมากเลย
PANKANOK เราต้องไปวัดนะ
เฮ้ย
เด็กตามไป
อันนี้มัน ไอ้นี่มันมันมันเสาน้ำเกลือ ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเสาน้ำเกลือ
โอ้โหมีเสาน้ำเกลือด้วยห้องพยาบาลที่นี่สุดยอดไปเลย
แล้วก็มีแคชเชียร์
แต่ก็ดูห้องอื่นดิ
แคชเชียร์แคชเชียร์ครับแคชเชียร์
แคชเชียร์มีแคชเชียร์ด้วยเหรอ
ใช่
แคชเชียร์ โรงพยาบาลต้องมีแคชเชียร์นะครับเดี๋ยวดูอีกห้องหนึ่งครับว่าเป็นห้องอะไรครับ
ทำอะไรมาเหมือนสามห้องก็จะเป็น
ห้องเหมือนกันโอ้เหมือนกันนะฮะเป็นห้องที่แบบมี เสาน้ำเกลือเรียบร้อยอะครับ
อืม
โอ้โหนี่มันเหมือนจริงมากเลยนี่คือไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ป๊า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 พี่น้องจะมาดูให้ดูสิ่งนี้
ทุกห้องเหมือนกันหมดเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหน่าคือถ้าเกิดป่วยก็มานอนที่โรงพยาบาล PANKANOK ได้เลยเนี่ยปิดประตูก่อนเปิดอันนี้บานนี่คืออะไรฮะ
ป๊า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 มาดูข้างล่างเดี๋ยวป๊าลองมาดูข้างนอกดิ
โอ้ไปข้างนอกโอ้โห เสียวเลยครับผมเพราะว่าห้องดับจิตเมื่อกี้น่ากลัวมาก
ป๊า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 ลองไปดูข้างนอกดิลองเข้าไปดูข้างนอก
ข้างนอกนะครับตรงไหนครับ
ไม่ใช่ลงไปป๊าป๊ามาเจอกันที่รางรถไฟตรงนี้ฮะอยู่แถวๆตรงนู้นฮะ
รางรถไฟครับ
เนี่ยตรงนี้เห็นไหม บินอยู่
อ๋อเห็นแล้วครับมีหมีอยู่
เนี่ย นี่ครับดูนี่นะดูนี่นะป๊าป๊าดูนี่นะ
ครับ ดูอะไรฮะ
ดูนี่นะดูนี่นะ
ครับ
ดูนะนี่คือเป็นแท่งเหล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
พออันนี้ปะทะกับสแลบนะดูไว้นะ
อ่า โอ้
พังฮะ
พังหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ผมไม่รู้เดี๋ยวผมจะลองแบบเอาหนึ่งบล็อกนะ
พันกนก PANKANOK กนกไปวัดดิ
หนึ่งบล็อกได้ฮะ สองบล็อก สองบล็อกไม่ได้ฮะ มันหลักเกินไปมันพังฮะ
PANKANOK
ฮะ
ไปวัดดิไปไปวัดว่าลงลงทางโรงพยาบาลมามาส่งอันนี้
ไป เราไปวัดด้วยอ่ะ
จะรู้
ไหนวัดอยู่ไหน
นี่นี่ไง นี่ไงมีมีใส่ แล้วไอ้ไอ้ร่างโกเลมมาทำไม
ไอ้กอเลมนี่คือไว้เฝ้าเหรอ
ไอ้เฝ้า แล้วมันก็
มาโอ้มันจะมาไหว้พระด้วยอ่ะ
นี่ไงมีศพด้วยนี่ไง
โอ้โหมีโฆษณาอีกแล้วแต่แป๊บนะครับทุกคน
อันนี้ผมจะตั้งชื่อว่าชายอะ <laughs> ไม่ว่าอะไรนะสมชายได้ไหม
อันนี้คือรูปอะไรอ่ะ รูปรูปใครอ่ะ
รูปคนที่มีชีวิตอยู่ฮะยังตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่ฮะ
แล้วนี่ให้ให้ทำอะไรเนี่ยมาวัดเนี่ยให้มีเทียนกับมีธูปเนี่ย
มาไหว้ฮะ
ไหว้อะไรครับ
โอ้นะโมนะโมนะโม
โอ้นะโม ทำหน้าขยับงี้ยังไงฮะ
เช้าเราจะมี
นี่ไงขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
พรุ่งนี้เช้าเราจะมีการเผา
อ๋ออย่างเงี้ยขึ้นลงเงี้ยเหรอครับ
ใช่
อืม
โอ้นะโมนะโมนะโม
โมนะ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 โม นะโมตัสสะเอ้ยมีมีรูปพระเมื่อกี้ โอ้
เดี๋ยว
แล้วพาไปดูอะไรในวัดบ้างครับมีอะไรบ้าง
กุฏิพระ
กุฏิพระไปดูกุฏิพระหน่อยครับ
ไปหน่อย เปรม
กุฏิพระนี่เหรอฮะกุฏิพระ อ๋อนี่กุฏิพระครับโอ้น่าอยู่มากครับกุฏิพระ อืมน่ากุฏิพระดีมากๆเลย
ใครอะไรเนี่ย Iron Golem เข้ามาเหรอ
Iron Golem
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำที่มีที่อาบน้ำฮะห้องน้ำที่มีที่อาบน้ำ
ห้องอันนี้ใครเป็นคนสร้างฮะ
กาฟิวฮะ
กาฟิวก็เก่งนะเนี่ยกาฟิวก็สร้างห้องน้ำสร้างอะไรได้
ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญการแบบสร้าง
และนี่รูและนี่รูอะไรเนี่ย
ฮะ
รูอะไรอ่ะ
รูขี้
วายโถขี้นี่
รูขี้
ทำไมไม่ใช้เป็นโถอ่ะทำไมใช้เป็นเป็นรูอ่ะ
ไม่รู้อะกาฟิวเขาสร้างขึ้นมาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว้ายนี่มีเชิงตะกอนครับทุกคน นี่โอ้น่ากลัวมากเลยนี่ที่เผาศพ
มันมันน่ากลัวตรงไหนมันน่าเศร้ามากกว่านะ
มันน่าเศร้าเหรอ
มาเดี๋ยวเรา
ทุกคนก็เกิดแก่เจ็บตายนะครับ
มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพิธีกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มพิธีมาเลย
อ่าเลยครับอ่าเริ่มพิธีว่าสวดมนต์เหรอครับหรือไงครับ
เราจะให้เราจะวางศพแล้วก็ให้ดอกไม้ฮะ
โอเค เตเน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 เตเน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  เตเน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 
อ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไฟแช็กมานะเอาไฟแช็กมา
เนเนเน อ๋อนี่เมื่อกี้วางศพแล้วนะครับแล้วก็วางดอกไม้แล้วกำลังจะจุดไฟแล้วนะครับ กำลังจะประชุมเพลิงแล้วอ๋อโอ้จุดไฟแล้วโอ้ โอ้ไหม้หมดแล้วมั้งครับเนี่ยโอ้
ปะกาฟิวปล่อยทิ้งไป
จะเสร็จพรุ่งนี้เลย
อือหือ
อืม
น่าเสียใจกับบุคคลคนนั้นมากเลยนะครับที่จากโลกนี้ไป
เกิดจากอุบัติเหตุโดยโดยการแบบแบบโดนรถไฟทับตายฮะ
เหรอฮะ
ใช่เขาไม่ใช่ครับเขาตอนนั้นไมค์เคนก็กำลังแบบอยู่ข้างล่างมันรถไฟก็กำลังมา
อันนี้เผาเผาเผาหมดแล้วเหรอครับ
นะครับ
โอ้ไปเกิดใหม่แล้วบนโลกใหม่ไปสวรรค์แล้วนะครับเนี่ย สุดยอดไปเลยนะครับทุกคน เราไปไหว้พระหน่อยไหมล่ะ สวดมนต์หน่อยไหม
โอเคโอ้น้ำมันเอ้ยเราอย่าลืมทำหลุมศพด้วยนะฮะหลุมศพ
หลุมศพแล้วก็จะไม่มีที่แล้วดิ
มีฮะมีมีมี
หลุมศพอยู่ไหนฮะ
ตรงนี้ดีกว่าฮะ
เราไม่มีหลุมศพฮะ เพราะว่าเราเผาเป็นเหลือแต่กระดูกแล้วครับ เราต้องทำเป็นโกศครับ เป็นที่เก็บเก็บกระดูกครับ เหมือนกับที่วัด ริมกำแพงวัดนะครับ
ผมรู้แล้วทำไง
ริมกำแพงวัดนะครับ เหมือน
ใช้เหล็กฮะผมจะใช้เหล็ก แล้วก็สวิตช์ฮะ แล้วก็นี่ฮะผมก็จะใช้ไอ้นี่ฮะแล้วก็ผมก็จะใช้เหล็กมาด้วย
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาเหล็กมานะฮะ
ครับ แต่เราดูนิดนึงครับว่า PANKANOK จะเอา
เอาไป
เท่ากระดูกนะครับ ไปไว้ที่ไหนครับ
เอาโฆษณาเฉย
เดี๋ยวโฆษณาเรียบร้อยฮะ
ครับตอนนี้กาฟิลกาฟิลลงโฆษณาครับ แต่ผมเลยมาแล้วครับโฆษณา ใช้เวลานานไหมครับ เพราะเราจะครบสิบนาทีแล้ว เราจะได้นั่นกันแล้วนะครับ
มีตั้ง
นี่ โอ้ นี่คือที่เก็บ
เก็บกระดูก
อัฐินี่เองก็เรียกอัฐิ โอ้ เป็น เป็น เป็นบล็อก เป็นบล็อก เก็บตามช่องใช่ไหมครับ เอารูปภาพคนมาแปะเลยครับ
ใช่ครับ
เก็บกระดูกใครก็เอารูปภาพคนมาแปะนะครับ โอ้ น่าเศร้าเลยจังเลยอ่ะ เนาะ
โกดก็จะประมาณนี้
อ่า โอเค
แป๊บนึงฮะอย่าเพิ่งปิดนะฮะ
อ๋อ มีฝาเปิดด้วย โอ้โห ร้ายกาจว่ะ อือหือ ถึงเวลาปุ๊บ ทุกคนก็
เอ้ยกาฟิลอย่า
ทุกคนก็จะมา มากราบไหว้กันนะครับ มาระลึกถึงบรรพบุรุษกันน่าดูเลยตรงนี้ อืม
อ่าผมก็จะใส่นี่ลงไปนะ
เอาตรงนี้เป็นจอแบบ
ใช
เอา
่
กาฟิลเข้าไปอยู่ทำไม
เฮ้ยจอนพัง
กาฟิล กาฟิล
ไอ้บ้า
กาฟิลเข้าไปอยู่
โอ้โห
กาฟิลเข้าไปอยู่
จอนพังเรียบร้อย
กาฟิลเข้าไปอยู่ทำไมเนี่ย มันเป็นที่อยู่ของกระดูก ไม่ใช่ที่อยู่ของคน
กาฟิลวงจรพัง
เฮ้ย เหมือนมีวิญญาณอยู่ในช่องนั้นนะครับ
ป๊าป๊าเราเข้าไปดิ
เนี่ย ช่องเนี้ย
ป๊าป๊าเราเข้าไปในช่อง
เนี่ยมันลอยลอย มันลอยลอยอยู่ครับพี่โหนกเนี่ย
ไงคือ stone
มันคืออะไรอ่ะ
redstone นี่ไง
มันคืออัฐิหรือเปล่า กระดูกหรือเปล่า PANKANOK หายไปไหนอ่ะ
นี่ฮะกำลังนี่นะ
ไหนอ่ะ PANKANOK หายไป หรือ PANKANOK อยู่ข้างใน หาย PANKANOK อยู่ข้างใน
อ่าผมไม่ได้เป็นไรหรอกฮะวงจรกาฟิวทำวงจรพังฮะ วงจรมันพังเลยอะดูดิ
อันนี้ทำอะไรเข้าไปเนี่ย
กาฟิวทุบไปโดนวงจรนะ
ที่เก็บกระดูกอะไรเนี่ย โอ้ วงจรอะไรเนี่ย
วงจรที่เราตอนนั้นทำรีวิวฮะเป็นวงจรประมาณนี้ แต่ตุผมยังไม่ให้ดูวงจรข้างล่างนะฮะทำยังไง ผมจะต้องหาวงจรก่อนนะ ทุกคนอาจจะรู้นะฮะหลายคนอาจจะรู้แล้ว
กาฟิลระวังหมูมา หมู
หมูอะไรหมูทอดเหรอ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาเป็นแบบผมหา redstone หาวงจรก่อนนะ ก็ฟิวเป็นรูปวงจรได้ดีก็ไม่รู้ อ่า เอาหาวงจรนะแล้วเราก็ใส่เลย อ่าได้แล้วนี่ไง มานี่แล้วเราก็ปิดไปเลย อ่าครับครับ
เฮ้ยโอ้โหกาฟิลมีดอกไม้ที่หน้าหลุมศพเก็บกระดูกเรียบร้อย
ไอ้จะปิดทำไมอ่ะ
แป๊บนึง จะวางไอ้นี่ฝา วางฝา จะวางฝา
ฝาเราค่อยปิด
ต่อได้ว่า
โอ้นี่PANKANOKกาฟิลวางดอกไม้เรียบร้อยแล้วก็จุดธูปเทียนเรียบร้อยดูดิ
อันนี้ชื่อว่าสมชายฮะนี่คือสมชาย
ไหนฮะสมใจอยู่ไหนฮะ
นี่ครับสมชายนี่
ใส่รูปด้านบนเลยใส่รูปด้านบน
ถ่ายรูปด้านบนได้นะ
ครับใส่รูปด้านบน
รูปภาพก็จะอยู่ทางขวาเหมือนฮะ
มีกิจกรรมให้อาหารสุนัขจิ้งจอกด้วย
มีกิจกรรมเลยฮะให้สุนัขให้อาหารสุนัขจิ้งจอก
อ่า โอ้เข้าโฆษณาอีกแล้วแป๊บนึงนะครับทุกคน
ต้องเป็นเนื้อดิบเท่านั้น
แพ้เคยเข้าใจกับผิด
นี่ไง
เพราะว่าน้ำแพ้สำหรับเด็กแพ้
อ่ะ
โอเคสำหรับคลิป
แป๊บนึงไป
ทุกคนเองยังไม่ครบ
ยังเลยครับ นี่ นี่มีมีคนมีมีกระดูกเต็มไปหมดเลยเหรอ
อันนี้เป็น กับยูทูบทำไมเนี่ยนี่เป็นรูปภาพ
รูปภาพหน้าหลุมเก็บกระดูกครับ
อย่าพึ่งยังไม่มีใคร มีแค่คนนี้คนแรก
เอาเมื่อกี้ อ๋อนี่เผาคนแรกครับโอเค คนนี้เออถูกต้องคนนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกับคลิปนี้ที่PANKANOKพามาดูโรงพยาบาลแล้วสุดท้ายก็มาทำ ชาปนกิจศพนะครับโอ้เฮ้ยใครพังอ่ะ ใครพังพื้นตรงนั้นโอ้ลาไปก่อนครับพี่นกบ๊ายบายครับพี่นก
ป๊าป๊าแล้ว
บ๊ายบายเลยครับพี่นก
อย่าลืมบอกอย่าเดี๋ยวผมมีกิจกรรมด้วยฮะในวัดนี้นั่นก็คือกิจการให้แบบแบบอาหารหมาเป็นเนื้อดิบๆเลยนะฮะ
เหรอครับเดี๋ยวคราวหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค bye bye ทุกคนกาฟี bye bye หน่อยครับ
บ๊ายบายหน่อย
bye bye ไหนวะครับไปกันหน่อย bye bye
บ๊ายบายครับบ๊ายบายแป๊บนึงป๊าป๊าอย่าเพิ่งปิด
ไปแล้วครับ
แป๊บนึงนะฮะผมจะทำท่าสิ่งหนึ่งฮะ
ทำท่าอะไรครับ bye bye เออทำท่า bye bye ครับอีกทีขออีกทีนึง
อ่ะฮะ
bye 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 ทุกคน